ยายเป็นจั่งใดยายคันอยากจะไปแล้วได้บ่ได้ยายก็ไป เฮ้ยมันมากมากตรงนี้ ก็บอกตัวเองอยู่ว่า มันบ่แม่นเวียกผู้หญิงหาปลาเนี่ย มันเป็นของผู้ชายเนาะพวกหว่านแหตึกมองเนี่ยยายก็บอกตัวเองอยู่ บอกเราก็บ่เคยฟังตัวเอง มันก็อยากไป ยายมักมากมากตรงนี้สุดๆเลย แต่ก่อนสุปียายก็จดไว้อยู่ ว่าเราได้จักโตจักโตเนาะ แบบว่า ได้จักโตจะเลี้ยง เลี้ยง แม่ยานาง เหือใช่นะ สมมุติว่าเราได้สิบโตบ่เราก็จะเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งใช่นะ แต่ตอนนี้มันบ่มีกำหนดแล้วมันบ่ได้แล้วยายก็ บ่ได้เลี้ยงเลี้ยงเหือปีนี้สองเทื่อสามเทื่อนึงบ่ บ่ค่อยได้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดเขื่อนเสียยายก็บ่เห็นหรอกเนาะ น้ำขึ้นน้ำลงน่ะแต่กี้มันบ่เป็นแบบซี้เว้ากันนะเนาะแล้ว ปลามันบ่อยู่โตเนาะ มันก็เลยหาบ่ได้ร้อนขึ้นสิมันก็จักมันจะไปอยู่ใด ร้อนแห้งมันไปอยู่ใดมันก็มันก็คือขึ้นมาบ่บ่เป็นจังหวะของมันแล้ว ก็แปรปรวนเอ้ยน้ำขึ้นบ่จั่งใดมันก็ขึ้นไปเราสังเกตเบิ่งปลานะ ที่มันบ่ถูกนะ
อันนี้ปลาหยังคะ
ปลาจอกอันเนี้ย
โอ้โห
เมื่อก่อนมันเจ็ดโลแปดโลพุ่นนะปลาโจกอะ ตัวใหญ่ ปีนี้บ่ได้แล้ว สี่โลก็ถือว่าใหญ่แล้ว
ตามที่เราทราบกันไปนะว่าน้ำโขงมันจะขึ้นลงปกติ ตั้งแต่มีเขื่อนเขื่อนจีน แล้วก็ล่าสุดคือเขื่อนชัยบุรีครับที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศในแม่น้ำโขงเนี่ยครับหรือว่าการขึ้นลงการผันผวนของน้ำเนี่ยครับมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก จำนวนปลาที่ชาวประมงจับได้ ถ้าเราพูดถึงรายได้เนี่ยมันจะลดไปรายได้เนี่ยจะลดไปประมาณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องพืชต่างๆพวกต้นไคร้นะที่เห็นชัดเจนนะครับก็จะตายไป
อ่าก็แต่ก่อนก็หาหลายอยู่ครับ แต่ก่อนตะกี้ มันเกือบเกือบซุคนในเกือบทุกหลังคาเรือนนะที่ออกลงหาปลา แต่ก่อนปลามันจะขึ้นตามฤดูนะ ปลาจะขึ้นมาตามฤดูตามทุกปีปลาจะขึ้นเขาจะรู้ว่าปีนี้ปลาจะขึ้นมาเขาจะรู้ เขาสามารถดักได้ทุกปีนะฮะ ประมาณ กับ จักปีหลังสามสี่ปีหลังคือยังปลามันบ่ บ่ค่อยมานะ บ่มาตามฤดูประมาณนี้ฮะคนก็เริ่มแบบมาหาแล้ว ค่ามันก็บ่ได้จังซี้นะ บางเทื่อขายอยู่มื้อละร้อยห้าสิบมื้อห้าสิบบาทมื้อละร้อย
วันนี้พอจะได้ปลาไหม
ไม่มั่นใจ
อืม
เฮาก็ไปตีมองยามเที่ยง คือว่า แดดอุ่นหลังพ่อแม่ว่าหั่นนะ อันนี้ปลาเขาปลาเขาล่วงนะเฮาก็ไปทุ่ม ยามเช้าเฮาก็ไปยามในร่วงในหยังเฮาใส่ไว้นะ น้ำของมันเปลี่ยนแปลง มันก็คือความเพิ่นอยู่ เป็นหยังจังว่าซั่น ของมันมันแม่นอีหลีมันขึ้นมันบกมันบ่คือแต่พ่อแต่แม่แต่พ่อแต่แม่นี่นับเดือนลงไป อ่าเริ่มบกเดือนพฤศจิกานี่ก็ไหลลงไปฮอดเมษาจังค่อยบึกขึ้นมา เฮาเคยว่าฤดูนี้ได้ปลาอันนั้นได้ปลาอันนี้มันมันตอบโจทย์บ่ได้คือแต่ก่อน เฮาก็ต้องปรับตัวนำและเปลี่ยนอาชีพจาก อันนี้ หาปลาก็เปลี่ยนขึ้นมาเฮ็ด อ่าหาของป่าหาหยังแหน่ผู้มีไร่มีนาก็ฟ้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเสริมไปเรื่อย
พี่ชา
ผู้หญิงในภาคอีสาน นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ออกมาพูดสะท้อนปัญหาของการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงนี้ต่อกระทบของชุมชนต่อวิถีชีวิตและชุมชนของเขาเนี่ยค่ะ อาจารย์เห็นศักยภาพมากเลย ผู้หญิงมีความกล้าที่จะพูด นะคะ มีความกล้ามีความมั่นใจที่จะพูด และประเด็นที่ผู้หญิงพูดเป็นประเด็นที่ชัดเจนมาก คือเขาสามารถ สะท้อนประเด็นได้ชัดเจน มีความสามารถในการสื่อสารสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็โดยเฉพาะประเด็นที่สิทธิของผู้หญิงในการที่จะพูดออกมา สิทธิ ของคนในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงที่จะมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรแม่น้ำโขงอย่างยั่งยืนนะคะ
ต่อไปก็จะมีการหนุนเสริมให้ชุมชนมาปลูกเองแล้วบ่ต้องไปหาแม่นบ่คะ
แต่ว่าประชาชนในหลักประเพณีของชาวบ้าน
ยายเคยเคยมันเว้าไปแล้วเทื่อหนึ่งแล้วเนาะว่ามันเดือดร้อน ที่นะคือเคยว่าเพิ่นคันเพิ่นเฮ็ดล่วงลัด ก็คือไปคัดค้านไปหยังเพิ่นบ่ได้แล้วเนาะเราเป็นราษฎร
ส่วนภาคประชาชนของทางอีสานเองเนี่ย ก็อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในกรณีตั้งแต่เขื่อนชัยบุรีมาแล้วครับ ซึ่งจนกระทั่งมีการฟ้องศาลปกครอง แล้วก็จนพิจารณาจนตัดสินไปเรียบร้อย มันก็ยังไม่เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเลยนะครับ
อาจารย์คิดว่าสิ่งที่ มันจะเกิดความยั่งยืนได้ก็คือว่า มันจะต้องมีการประเมินความสูญเสีย ข้ามพรมแดนใหม่ ความสูญเสียข้ามพรมแดนในทางเศรษฐกิจ ในทางสิ่งแวดล้อมนะคะในทางสังคมวัฒนธรรมนะคะที่ชาวบ้านสูญเสียโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากร เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนที่ไม่มีเขื่อน นะคะประเมินแล้วก็ หาทางชดเชยให้ดีที่สุดเหมือนกับอย่างน้อยให้ดีที่สุดให้เทียบเท่ากับสิ่งที่ชาวบ้านสูญเสียโดยคำนึงถึงสิทธิของการของประชาชนว่าถ้าเขาเขาถูกละเมิดสิทธิ์ ถ้าเผื่อเขาไม่ถูกละเมิดสิทธิ์ชีวิตเขาก็จะปกติเขาก็ทำมาหากินมีรายได้สร้างรายได้สร้างความมั่นคงอาหารได้ มันควรจะมีการรื้อระบบรื้อโครงสร้างรื้อกฎหมายทำยังไงก็ได้จะมีข้อตกลงนานาชาติร่วมกันว่าผลกระทบข้ามแดนมันควรจะถูกทำให้เป็นกฎหมายเป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่คำนึงถึงผลกระทบข้ามพรมแดนและมีการเยียวยาชดเชยอย่างเป็นธรรม
คันสิพัฒนาแบบว่าไปกั้นเป็นอันคือเวลาอันกั้นหม้องหันหม้องนี้ลงมาตามแม่น้ำโขงนี่ บ่อยากเฮ็ดเป็นหยังจังว่าคือสายคือสายเลือดหล่อหล่อลื่นของชาวแม่น้ำโขงคือสายเลือดของหากินหาอยู่อยู่นี่ยังเกิดเป็นแก่เจ็บตายกันอยู่นี่มาหลายเส้นคนแล้วนะ บ่อยากให้เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าคันไผสิมาเปลี่ยนแปลงให้คิดเบิ่งอันนี้ พวกอยู่ริมอันคนอยู่ริมโขงนี่เขาสิอยู่จังได จังไดให้มาถามเขาเบิ่งแหน่ว่าเขาสิอยากให้พัฒนาจังซี่อยู่บ่นะ
แต่ว่าควรจะทบทวนใหม่ว่าเขื่อนเหล่านี้เนี่ยแม้จะมีแผนแล้วเนี่ยคุณจำเป็นต้องสร้างไหมเรามีทางอื่นไหมที่จะไม่ใช่เขื่อน ถ้าภูมิภาคลุ่มน้ำโขงคุยกันคณะระดับรัฐต่อรัฐ จี ทู จี คุยกันเนี่ยแล้วบอกว่าเขื่อนตัวนี้มันจำเป็นมากน้อยขนาดไหน หรือมีทางออกอื่นใช้พลังงานทางเลือกมากยิ่งขึ้นได้ไหม นะคะไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์พลังงานลมหรือพลังงานจากชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นทางออกไหมอาจารย์คิดว่าการสร้างเขื่อนควรที่จะไม่มีอีกต่อไปควรที่จะคิดถึงพลังงานทางเลือกอื่นๆเพื่อมาชดเชยนะคะ
มันเป็นเป็นความผูกพันความรักความแพงแหละแบบว่าเรา สิหนีจากนี้บ่ได้นะก็ยังเราหนีไปบ่ได้ เพียงหนีไปก็ยังเอิ้นหาให้เรามากลับมา
เฮาก็ได้อยู่ได้กินนำหาปูหาปลาเนาะ ยายก็เลยผูกพันกับน้ำโขงแม่น้ำโขงนี่มาตลอด ก็เลยรักแม่น้ำโขง <laughs>